เกมรับของทริคนี้ก็คือการเปิดลูกด้วยช่องขวานะคะเราจะมีวิธีการฝึกเปิดลูกช่องขวาสำหรับตัวชงก็จะไปแตะกรวยนะคะในลักษณะนี้ปุ๊บนะคะ มาดูการฝึกของตัวเตะนะคะคล้ายกันนะคะใช้กรวยเหมือนกันนะคะลักษณะก็คือการแตะปุ๊บนะคะขยับขานี้ปั้งนี่นะคะ ส่วนมากแบ็คจะเสิร์ฟลูกเข้าช่องมาลักษณะนี้นะคะถีบขาซ้ายมาปึ้งนะคะให้เข้าลักษณะนี้นะคะมา สวัสดีค่ะมาพบกับโค้ชพรใน RBTC TRICKS นะคะ trick นี้เรายังพูดถึงเกมรับอยู่นะคะเกมรับของ trick นี้ก็คือการเปิดลูกด้วยช่องขวานะคะเราจะมีวิธีการฝึกเปิดลูกช่องขวาสำหรับตัวชงตัวเสิร์ฟแล้วก็ตัวเตะยังไงบ้างโค้ชพรจะพาไปชมแบบฝึกกันเลยค่ะ เราไปดูแบบฝึกกันนะคะคือมีอุปกรณ์ง่ายๆคือมีกรวย1อันนะคะโดยการที่ให้นักกีฬานะคะสำหรับตัวชงนะคะก็จะไปแตะกรวยนะคะในลักษณะนี้ปุ๊บนะคะโค้ชพรจะตีลูกเข้าช่องในลักษณะมายาวอย่างนี้นะคะแล้วก็ลูกเข้าเอวนะคะทริคสำคัญก็คือพยายามเคลื่อนที่ไปให้ทันใช้ตัวบังนะคะถ้าลูกมันมาแรงแล้วเราไม่ได้ใช้ตัวบังเนี่ยลูกมันจะหลุดออกไปด้านหลังโดยลักษณะที่แตะเป็นลักษณะนี้นะคะมานะคะเปิด ลักษณะนี้แต่ถ้าลูกมาด้วยความเร็วบางทีเราต้องกระโดดช่วยก็คือขยับขาให้ไวนะคะมาปุ๊บนะคะต้องกระโดดก็คือต้องกระโดดเพื่อบังคับลูกให้มันขึ้นอยู่ด้านหน้าของเรานะคะบางคนจะไปลักษณะนี้นะคะไปไม่ทันลูกตะกร้อจะเปิดลักษณะนี้แล้วก็จะออกไปด้านหลังนะคะไม่สามารถที่จะไล่ชงได้นะคะหรืออาจจะไล่ชงแต่มันจะยากในการที่จะบังคับทิศทางเข้ามาหน้าตาข่ายได้นะคะไปชมการฝึกของน้องฟ้าใต้กันเลยค่ะ มาดูการฝึกของตัวเตะนะคะคล้ายกันนะคะใช้กรวยเหมือนกันนะคะลักษณะก็คือการแตะปุ๊บนะคะขยับขานี้ปั้งนี่นะคะ ปั๊บ ปั้งนะคะถ้าลูกมันยาวก้าวขวามาก่อนเปิดนะคะ นักกีฬาส่วนมากจะมาปุ๊บลักษณะเดินสวนนะคะให้รอตะกร้อก่อน แตะ รอนะคะ แตะ รอนะคะ อันนี้คือการฝึกของตัวเตะนะคะเดี๋ยวไปชมน้องปางกับน้องแก้มเปิดกันค่ะ คือตำแหน่งตัวเสิร์ฟนะคะเหมือนกันเลยนะคะก็คือลักษณะแตะนะคะส่วนมากแบ็คจะเสิร์ฟลูกเข้าช่องมาลักษณะนี้นะคะอยากให้ตะกร้อฝั่งนี้ขยับมาถอยปรับมุมหน้าเล็กน้อยนะคะตะกร้อจะขึ้นฝั่งนี้นะคะแต่ถ้าเรามาลักษณะนี้ ปุ๊บ หรือว่าเด็กบางคนก็จะมาลักษณะนี้หลายจังหวะ1 2 3เล่นนะคะตะกร้อจะออกไปฝั่งนู้นนะคะแล้วเวลาไล่ชงเข้ามาทำให้ควบคุมลูกได้ยากนะคะไปดูแบบฝึกของตัวเสิร์ฟน้องโบกับน้องเค้กกันเลยค่ะ สำหรับทริคนี้นะคะก็คือการรับลูกเสิร์ฟนะคะหรือว่าเกมรับที่เข้าช่องขวานะคะทั้งตัวชงตัวเตะแล้วก็ตัวเสิร์ฟนะคะทริคสำคัญก็คือการเคลื่อนที่นะคะการเคลื่อนที่นี่สำคัญแบ็คกับตัวชงคล้ายกันก็คือแตะปุ๊บเนี่ยแตะ ต้องฉากมาแล้วเล่นนะคะนอกจากลูกมันใกล้จริงๆเรายกจังหวะเดียวได้ใครจะลองเอาแบบฝึกที่โค้ชพรนะคะให้น้องๆฝึกในการที่เล่นลูกเข้าช่องขวานะคะโค้ชพรยินดีที่จะเอาแบบฝึกทั้งหมดนี้นะคะมาแชร์กับน้องๆหนูๆนะคะแล้วเจอกันทริคหน้าค่ะสวัสดีค่ะ